ดาวอาทิตย์นะครับจะ ย้ายราศีในอีกไม่กี่วันตรงนี้ ย้ายจากตำแหน่งที่เป็นมหาอุดนะครับไปเป็นอุจจาภิมุข ในทางโหราศาสตร์เขาเรียกอุจจาภิมุข ก็อธิบายในเชิงวิชาการนิดนึงนะครับเผื่อท่านใด มีความรู้โหราศาสตร์อยู่ ก็เอาตรงเนี้ยไปเป็นเคล็ดจะบอกว่าเป็นเคล็ดลับหรือเคล็ดวิชาอะไรกันแล้วแต่เถอะนะครับ คือคำว่าอุจจาภิมุขเนี่ยองศามันเลยมหาอุดไปแล้วล่ะเปรียบเสมือนกับ ใครคนหนึ่งนะครับที่เป็นข้าราชการนะครับแล้วมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ยิ่งใหญ่ในช่วงที่ดาวเป็นมหาอุดนะ พอเป็น อุจจาภิมุขเนี่ยก็คือว่า เราอาจจะออกจากตำแหน่งหน้าที่การงานตรงนั้นแล้ว แต่ว่า power ยังมีอยู่แม้จะไม่เท่ามหาอุดแต่ก็ยังมี power อยู่ยังมีลูกน้องยังมีอะไรอยู่ก็เปรียบเทียบฉันใดฉันนั้น ดาวที่เป็นอุจจาภิมุขเนี่ยมันก็ยังมีความเขาเรียก ดีเด่นนะครับในตำแหน่งของมันอยู่ ทีนี้คำว่าอุจจาภิมุขเนี่ย นะครับสำหรับสองลัคนาราศีที่ผมจะเอ่ยถึงตรงนี้ นะครับ ได้ยินเสียงแมวไหมฮะ <laughs> นะครับนั่นก็คือชาวนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวเจ้าตัวถึงแม้ว่าได้ขยับออกจากมหาอุดเป็นอุจจาภิมุขแล้ว ก็ยังมีความสำเร็จในเรื่องของงานดี แต่มันเป็นความสำเร็จที่เรายังต้องพยายามเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในวงงานนั้นๆนะเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในวงงานนั้นๆหรือ โปรเจกต์นั้นๆที่เราแบบว่าเรา plan ไว้เราทำไปแล้วบางส่วนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือพยายามอย่าหลุดวงโคจรนะพูดง่ายๆ ถ้าหลุดวงโคจรไปแล้วนะครับเมื่อดาวมันเป็นอุจจาภิมุขเนี่ยบางทีแล้วคนเขาก็อาจจะลืมได้เช่นสมมติเขากำลัง plan ว่าใครจะต้องทำอะไรตรงไหนถ้าเราไม่พยายามเอาตัวไปคลุกคลีกับ แวดล้อมการงานที่ทำอยู่เดี๋ยวเขาอาจจะคิดว่าเราไม่สนใจก็ได้นะฮะ หรือไม่ถ้าเกิดเรามีความจำนงอยากจะรับหน้าที่อะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของงานเราคิดอยู่ในใจเนี่ยนะคนเขาไม่รู้หรอกคุณต้องพยายามเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน วงสนทนาหรือว่าวงงานตรงนั้นนะครับหรือถ้าเกิดคุณติดต่อต่างชาติอยู่แล้วเคยดีลกันไว้ตอนที่ดาวเป็นช่วงมหาอุด แล้วก็เงียบๆไปไม่รู้สรุปไปได้บางส่วนหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ก็พยายามนะครับหาหัวข้อสนทนา นะครับหรือพยายามติดต่อกลับอย่าให้มันขาดการคอนแทคกันนะเพื่อเขาจะได้รู้ว่าเรายังมีเจตจำนงที่อยากจะทำสิ่งนี้อยู่ ด้วยนัยยะสำคัญตรงนี้แหละครับที่ผมได้บอกว่าดาวเป็นอุจจาภิมุขเนี่ยมันส่งผลดีนะครับ อยู่ไม่น้อยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วถือว่าเป็นตัวที่ทำให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของงานได้อย่างดีทีเดียว นะครับแล้วก็อีกหนึ่งลัคนาราศี ที่ก็มีความโดดเด่นก็คือชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวอาทิตย์จะเข้าอุจจาภิมุขเนี่ยมันก็จะไปเล็งลัคนาราศีพิจิก ใครที่รู้สึกการงานขมุกขมัวไม่ค่อยมั่นใจ นะครับมีความรู้สึกกังวลใจหรือว่ารายรับรายจ่ายไม่ค่อยสัมพันธ์กันรายจ่ายเยอะ รายรับก็มีเข้ามาแต่ว่าบริหารการเงินได้ไม่ดีผมว่าช่วงที่ดาว อาทิตย์ไปเข้าอุจจาภิมุขเนี่ยมันก็ย้ายจากเรือนอาริไปอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยผมว่าน่าจะมีอะไรที่ดีๆเข้ามา หรืออาจจะมีโชคดีในเรื่องการเงินจากคนรักคู่ครองก็ได้เพราะว่าดาวอาทิตย์ก็ไปอยู่ในเรือนปัตตนิด้วยแต่ว่า ต้องติงชาวพิจิกนิดนึงคือดาวอาทิตย์เนี่ยมันก็ มีความร้อนแรงในคุณสมบัติของมันพยายามทำอะไรอย่าใจร้อนนะครับเดี๋ยวมันจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาก็ให้ความหมายและคำนิยามไว้ตรงนี้ นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะสวัสดีครับ